สวัสดีค่ะกงทุนอาสาPaNokNorwayเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แบ่งปันข้อมูลสั้นๆกันอีกเช่นเคยนะ เกี่ยวกับการบันทึกสถานะครอบครัว เพื่อนของเราสอบถามเข้ามาว่าสามารถมาทำที่สถานทูตไทยที่ออสโลได้ไหม การบันทึกสถานะครอบครัวให้เป็นสถานะสมรส วันนี้ป้านกมาตอบว่าไม่สามารถทำได้นะคะ เกี่ยวกับการบันทึกสถานะครอบครัว แต่เพื่อนๆสามารถมาทำหนังสือมอบอำนาจที่สถานทูตไทยได้ค่ะ มอบอำนาจให้คนที่เมืองไทยไปดำเนินการแทนเรา นั่นหมายถึงมอบอำนาจให้คุณพ่อหรือคุณแม่ หรือญาติพี่น้องของเราไปดำเนินการแทนเราได้ กรณีที่เราไม่สะดวกที่จะเดินทางไปได้ด้วยตัวเอง ก็สามารถมาทำหนังสือมอบอำนาจที่สถานทูตไทยที่ออสโล วันนี้เคลียร์นะคะ เรื่องการบันทึกสถานะครอบครัว ไม่สามารถบันทึกได้ที่สถานทูต แต่สามารถทำหนังสือมอบอำนาจให้คนที่เมืองไทยไปดำเนินการแทนเราได้ วันนี้PaNokก็มาเคลียร์ข้อสงสัยแต่เพียงเท่านี้ เจอกันคลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ